ลุยเองล่ะอุ้ย
เปิดเบิ่งเลยจ้ะ
ป้าติโถพี่น้อง
เปิดเบิ่งเปิดเบิ่ง
เอากบด้วยนี่ กบนั่นนี่ไม่ได้โกหกกันนี่นี่กบของแท้เลยค่ะพี่น้อง
จ้ะนี่แหละเป็น
มึงที่ละสายตาค่ะ
<laughs>
คูแห้งค่ะพี่น้องผู้น่ะโอ้อยู่จังสีเลยเป็นยังเขาจะจับไข่ก็จับจังสีเลยเนาะค่ะน้อง
จ้าถ้าหน่อยแต่ว่าเวลามันใหญ่มามันก็อื้อกัน
โอ้
จ้ะม้วนแล้วก็ยังบ่โดดอยู่เด้
โอ้มึงที่ละพี่น้องนั่น
อยู่นี่บ่ได้ใส่ออกซิเจนเน้นเน้นแบบธรรมชาติเน้นแบบสะอาดบ่บ่ให้กุยบ่ให้คาวนั่นจ้ะ
เลี้ยงง่าย ค่ะบางทีละจนเฮาสิเหยียบเพิ่นเพิ่นยังบ่ออกเด้พี่
น้ำเขียวก็บ่ได้แปลว่าน้ำบ่ได้แปลว่าเป็นน้ำเน่า
สวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปสุขุทุกคนค่ะอ่าผู้จัดการค่ะวันนี้จะพาพี่น้องมาเมืองกบค่ะนะคะกบอยู่ในนี่แหละค่ะในบ่อนี่แหละค่ะนะคะแต่จะเป็นบ่อแบบขันเคิงค่ะพี่น้องอ่าเป็นหยังคือเห็ดแบบนี้เนาะค่ะเนาะโอ้ยกบหลายแห่งค่ะพี่น้องเลี้ยงแบบนี้ได้ผลดีแบบใดค่ะเดี๋ยวจะพาพี่น้องนะคะไปหาเจ้าของฟาร์มเพิ่นค่ะพิกัดผู้จัดการค่ะวันนี้อยู่ที่บ้านนาเจริญค่ะตำบลนาเจริญอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีค่ะพี่น้องอ่าตื่นเต้นค่ะเห็นกบแล้วรู้สึกตื่นเต้นนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะพาไปเจอกับพี่เตี้ยสำราญเนาะค่ะ
<laughs> จ้ะ
ค่ะพี่เตี้ยสวัสดีค่ะนี่เป็นเจ้าของฟาร์มกบนะคะ
สวัสดีค่ะ จ้า
ค่ะพี่เตี้ยคะมื้อนี้จะพาเขาไปลุยบ่คะ
ค่ะไปกันเลย
<laughs> ค่ะว่าจัน
<laughs> ไปเลยไปเลย
มาถามเลยว่าไปอีหลีบ่ก็มาถามเนาะโอ้
<laughs> ไปเลยไปเลย
อืมไปอีหลีบ่บ่ถามเขาเลยจะค่ะแม่ไปเลยแล้วว่าจัน
มาดูมาดู
โอ้เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวผู้จัดการขอขามหัวแป๊บนึงนะคะปจิหัวคิดลงหนีเด้เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อโอ้โอ้ตกตกเดี๋ยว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 โอ้เอาพี่น้อง
เอาเฟืองมาสนให้เพิ่น
เอานี่เหรอปะนี่
บ่เป็นหยัง
เดี๋ยวเด้อค่ะเดี๋ยวเด้อค่ะอ่าอ่าเฟื่องนี่ซอยนี่เรื่องหยังค่ะพี่
เอ่อให้เพิ่นมีหุ่มสนให้เพิ่นเอาไว้ให้เพิ่นสนหุ่มยามกลางเว้นเพิ่นก็ขึ้นมาสนหุ่ม
อืม โอ้
มันจังซุ่มน้ำแหละเวลานั้นมันก็เฟืองมันก็จะอมน้ำมันก็จะซุ่มนั่นนะจ้ะ
ค่ะ เอาค่ะสิพาไปเมืองกบค่ะพี่น้องเอาปุ้ยอันอย่ากระโดดใส่หน้ากันเด้อ <laughs> ตื่นเต้นอยู่เด้นี่โอ้พี่เฮ็ดจังซี่มาจักปีเหรอคะนี่
นี่เด้ไส้เดือนนี่สองปีนี่ละ
สองปีบ่ค่ะ
ไส้เดือนนี่นี่เพิ่นเอาไส้เดือนพี่เด่นเพิ่นเอาไส้เดือนมาลงไว้ในนี้นำจ้า
อืม โอ้นี่บ่ค่ะไส้เดือนเมื่อกี้โอ้เอาไว้ให้เพิ่นกินเนาะค่ะเนาะ
จ้าไส้เดือนเมื่อกี้นี่แหละ เพิ่นเอาไว้ไปสู่หมองนั่นแหละเพิ่นว่าเพราะว่าเพิ่นเอาไว้ให้กบเพิ่นกิน
โอ้
จ้า
อันนี้ก็คือลดต้นทุนค่าอาหารกบเลย
จ้าแต่ที่
โอ้ยพี่น้อง
มันบ่พอให้กบกินดอกเดียวนี่เพราะว่ากบมันหลาย
ค่ะ
กบมันหลายไส้เดือนเฮามันก็ขยายพันธุ์ช้าแน่นะ
โอ้ กระโดดใส่หน้าซะเนาะเมืองละสิลองเปิดเองสิเห็นบ่เนาะค่ะเอาพี่น้องเอาผู้จัดการลุยเองล่ะอุ้ย
เปิดเบิ่งเลยจ้ะ
ป้าติโถพี่น้อง
เปิดเบิ่งเปิดเบิ่ง
เอากบด้วยนี่กบนั่นนี่ไม่ได้โกหกกันนี่กบของแท้ได้ค่ะพี่น้อง
ช่วงเพิ่นเข้าง่ายเพิ่นก็สิเข้าง่ายอยู่นำขี้ดินดินก็สิ้แตกตุปุติปิอยู่
โอ โอ้นี่นี่กบของแท้เลยค่ะพี่น้อง
จ้ะนี่แหละเป็นกบเนื้อกบเนื้อกบกินจ้ะ
โอ๊ย โอ้อันนี้คือกบเนื้อเนาะค่ะ
จ้ะกบเนื้อกบกินค่ะไผที่
โอ้ มึงพี่น้อง
สำหรับพวกที่ซื้อไปปรุงเฮ็ด
กระโดดออกมาละ
อาหารน่ะนะจ้ะ
โอ้
ก็จะประมาณนี้แหละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ซึกตื่นเต้นตื่นเต้นอยู่ค่ะโอ้เฮ็ดแบบนี้แบบว่าเลี้ยงง่ายบ่ค่ะพี่
ก็ง่ายอยู่จ้ะก็บ่ได้อิหยังก็เพียงแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราอยากให้เพิ่นเข้าง่ายหรือบ่เข้าง่ายคันเราอยากให้เพิ่นเข้าง่ายเราบ่ต้องเปิดน้ำใส่เพิ่นเพิ่นก็เข้าง่ายจังซี้นะ
โอ้
คันเราเปิดน้ำใส่ก็คือเพิ่นก็เล่นน้ำก็บ่มีหยังก็มีแต่เกียร์ฮอดเวลาเกียร์ก็คือเกียร์หัวอาหารนะจ้ะ
อืม
เขาจะบ่มีโรคบ่มีหยังบ่มีเสี่ยงบ่มีเสี่ยงกับหยังนี่
โอ้เลี้ยงแบบนี้ยังบ่ทันเจอปัญหาเลยบ่พี่หรือจั่งใด
ยังยังจ้ะบ่มีบ่มีปัญหามีแต่ขายไปเรื่อยๆบ่มีโรคมีหยังนะจ๊ะ
โอ
ถ้ามีผู้มาซื้อคือขายออกขายออกจังซี้จ้ะ
้ โอ้พี่อยู่ในนี่หนูว่า
ขายให้เพิ่นไปทำอาหาร
หลายร้อยตัวอยู่เด้อค่ะนี่
ก็หลายอยู่จ้ะก็บ่ได้นับนั่นนะ
โอ้เอ้า
ก็คืออั่นมันเหลือจากที่ว่าลูกค้าเพิ่นมาเอาตัวละบาทสองบาทสามบาทเฮาก็ผุนหัวอาหารเพิ่นเกลี่ยเกลี่ยเฮาพอเพิ่นใหญ่เฮาก็แยกออกมาไว้เป็นกบเนื้อจังซี้นะจ้ะ
โอ้ค่ะ
พูนไปเบิ่งฟังจังซี้
โอ้อันนี้ก็คือเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้เลยอยู่บ่คะหรือจั่งใด
ก็ คันผู้สิเอาไปเลี้ยงเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ต้องใช้เวลาอีกอยู่จ้ะ
โอ้อันนี้เพิ่นประมาณจักเดือนค่ะนี่ใหญ่ส่ำนี่
เพราะว่า นี่ประมาณสี่เดือนนี่ละ
สี่เดือน
เพราะว่าอยู่นี่เราบ่ค่อยได้เน้นหัวอาหารปานใดลูกค้าเพิ่นมาซื้อไปกินเพิ่นก็ว่ามันแซ่บนะมันบ่ยากมันบ่กุยเพิ่นว่าประมาณนี้ล่ะ
อ๋อ ส่วนมากเขาก็สิเน้นซื้อไปกินเนาะค่ะ
จ้ะเพราะว่าเพิ่นบ่เน้นหัวอาหารมันก็เลยบ่กุยนะระวังระวัง <laughs>
โอ้ผุ่นพี่น้อง
เพราะว่ามันแช่น้ำไว้โดนละ
เห็นหัวเพิ่นบ่ มีทุกหม่องค่ะเอา โอ้เป็นตาอ่อนซ้อนน้ำเพิ่นแห้งค่ะของแท้เลยพี่น้องพูดน่ะเอ๊ะแอบมองเมืองที่ละค่ะพี่น้อง
อันเดอยู่รอขานั่นเดแม่
แอบมองผู้จัดการอยู่นี่ ค่ะ
เฮ็ดเฟืองบอก <laughs> แม่เพิ่นไปเบิ่งเฮ็ดเฟือง
โอ้เอาพี่น้องอยู่เทิงบกก็มีเอาสิพาเมืองอีกเอา
หั่นละ
สิพาพี่น้องมาเมืองอีกเอาอยู่แถวนี้บ่พี่
จ้ะเปิดเบิ่งเลยอยู่ใต้เฟือง
นี่จังสิเนาะ
ระวังแต่มันกระโดดใส่เท่านั้นแหละ
อย่าอย่าบอกเห็นตกตกใจดิล่ะ ใช่ล่ะ
อยู่ข้างบนหรือเปล่า ดูสิ นี่ไง
โอ
นี่ไง้
เพิ่นก็อยู่จังสิโอ๊ย
จ้ะ
ก็อยู่จังสิเนาะค่ะ
จ้ะ
โอ้นี่ห้อยเพิ่น
นี่เด้นี่เด้นี่
โอ้เปิดไปหม่องใดก็เห็นบัดยามเฮาสิจับขายเฮาก็จับได้เลย
จ้ะนี่ไง ก็เปิดจับเอาจังสิล่ะจ้ะพี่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 
โอ้ เป็นตะม่วนเนาะค่ะ เอาแม่นเบิดเด้หลังเพิ่นแม่นเบิดเด้นี่โอ๊ย
จ้ะ
เดี๋ยวมีสะดุ้งนิดนึง
เพิ่นโดดนะถ้าบ่โดดก็บ่ตื่นบ่โดดเพิ่นตกใจ
โอ๊ย แม่นก็ตกใจอยู่นะค่ะนี่ค่ะพี่น้องมึงที่ละสายตาค่ะ คูแห้งค่ะพี่น้องพูน่ะโอ้อยู่จังซี่เลยบัดยามเฮาสิจับขายก็ จับจังซี่เลยเนาะค่ะน้องแบบง่าย
จ้าถ้าถ้ายามกลางเว้นก็มาจับเอาจังซี่ละ
โอ
ถ้ายามกลาง้คืนเพิ่นมาซื้อก็จับตาใจไต่จับตา
โอ้พี่น้องอันนี้ น่าสนใจแห้งเด้อค่ะเลี้ยงแบบนี้ค่ะ ไผมีพื้นที่ค่ะบ่อข้างบ้านบ่อหลังบ้านเนาะพี่เนาะ
ได้เบิด
ได้เบิดค่ะ
หน่อยกว้างแคบเฮากะเฮากะปล่อยกบเฮาตาม
เออ
ตามสภาพถ้าบ่น้อย เวลามันโตน้อยมันก็คือมันน้อยแต่ว่าเวลามันใหญ่มามันก็อื้อกัน
โอ้
จ้ะก็เบิ่งบ่อเฮา บ่อน้อยบ่อใหญ่เฮากะ ใส่ไปตามบ่อ
โอ้ แต่เพิ่นบ่ตื่นเนาะพี่เนาะเขาไปไก่เพิ่นนี่มึงที่ล่ะเพิ่นก็บ่กระโดดใส่เด้
จ้ะ บ่บ่บ่
โอ้โอ๊ยว่าแต่เว้า
หาลังเทื่อมาเกี่ยวหญ้าให้เพิ่นช่วงที่มันเป็นหน้าฝนน่ะหญ้ามันยาว
อืม
มาเกี่ยวหญ้าให้เพิ่นเกี่ยวสิก่อหัวแล้วก็ยังบ่โดดอยู่เด้
โอ้มึงที่ล่ะพี่น้องนั่น โดดโดดไปไสก็ไปบ่เป็นหยังแต่ว่าอย่าโดดใส่หน้ากันนะนะ นะคะงานกบค่ะพี่น้องโอ้ ย่างไปไสก็ย่านเหยียบแต่กบค่ะหลายแห้งพี่น้อง
มีแต่กบน่ะอยู่ใต้เฟืองก็มีแต่กบ
มึงที่ล่ะ เอาพี่น้องเด้อสิให้เมืองเด้อค่ะนี่กบเบิดเลยนี่อยู่นี่ โอ้ผู้จัดการตื่นเต้นแห้งมื้อนี้ เห็นปลาไหลยังนู้นยังบ่ตื่นเต้นซ้ำเห็นกบเดี๋ยวนี้
โอ้ย เดี๋ยวปีหน้าให้ผู้จัดการมาถ่ายตอนสิเอาออกจากไงมามากินหัวอาหาร
โอ้ยโทรหาเด้อค่ะเด้อ
จ้ะ นั่นเพิ่นสิเข้าไงอยู่บ่หันอู้แตกมาอยู่มันยี่อยู่
อืม เอา อยู่ข้างๆกันตัวนี้ เอาพี่น้องมื้อนี้ผู้จัดการคือกวนแต่อันสัตว์น้ำเนี่ยพี่น้องมันหันกับไปกวนปลาไหลค่ะวันนี้มากวนกบอีกโอ้ย เอาพี่น้องเอาสิให้เมืองค่ะเมืองที่ล่ะค่ะพี่น้อง ตาอ่อนซ้อนซ้ำไหนค่ะเมืองที่ล่ะ โอ้เพิ่นก็พากันอยู่จั่งซี้เนาะค่ะ
จ้า เลี้ยงง่าย
อืม
กบอยู่นี่บ่ได้ใส่ออกซิเจนเน้นเน้นแบบธรรมชาติเน้นแบบสะอาดบ่บ่ให้กุยบ่ให้คาวนั่นจ้ะ
เลี้ยงง่าย ค่ะ แต่ว่าก็บ่มีกลิ่นเนาะค่ะเนาะบ่คาวบ่หยังเนาะ
จ้า นี่เห็นว่าน้ำเพิ่นเขียวๆนี่เพิ่นก็บ่มีกินเด้นี่ก็สิมีแน่ที่ว่าถือกินนี่ก็คือมันเป็นเฟืองอะนะจ้ะเฟืองมันเน่า
อืม ค่ะ
เฟืองมันถือกน้ำถ้าโดยปกติน่ะน้ำเพิ่นเขียวแนวนี้นั่นมันมันก็บ่ได้เน่านะจ้ะ
โอ้ เบิ่งติล่ะจนเราสิเหยียบเพิ่นเพิ่นยังบ่ออกเด้พี่
น้ำเขียวก็บ่ได้แปลว่าน้ำบ่ได้แปลว่าเป็นน้ำเน่ามันก็แล้วแต่
อ๋อ
ถ้าลางเทื่อถ้าเขียวแนวนี้หม้องอื่นน่ะก้มใส่น่ะมันจะเหม็นนะ
แต่ถ้าเคี้ยวแล้วบ่มีกลิ่นนี่ก็คือบ่มีปัญหาแม่นบ่พี่
จ้าบ่เป็นหยังปกติก็เฮ็ดให้กบแข็งแรง
โอ้ เอาพี่แล้วบ่อข้างๆนี่คือหยังนี่ค่ะ
อ่าเป็นบ่อตัวผู้เพิ่นเวลาเพิ่นเบิดฤดูกาลสมเฮาก็จะเอาพ่อพันธุ์เพิ่นมาลงไว้นี่เอามาเข้าไงไว้นี่นะจ้ะ
โอ้ตัวนี้เป็น
ช่วงหน้าหนาวเพิ่นจะเข้าไงเพิ่นจะบ่กินหัวอาหาร
โอ้ เป็นตัวผู้บ่ค่ะอยู่นี่
จ้าคือคืออยู่นี่คือเพิ่นเน้นเลี้ยงแบบให้เข้าไงจังซี่นะจ้ะ
โอ้พี่น้องคะหม้องนี้เป็นหอหญิง เมื่อกี้นี่เป็นหอชายนะคะอยู่นำกันบ่ได้
<laughs> จ้า
ถ้าอยู่นำกันปุ๊บนี่ผสมพันธุ์กันปั๊บเลย
<laughs> ได้เรื่อง
<laughs> เออเอาม่วนเด้อวันนี้กวนกบค่ะพี่น้อง นั่นห้องแล้วนะคะห้องแล้ว เอาอันซ่อนกบที่ละบัดนี้บ่อยากออกจากอันฟาร์มกบเพิ่นเฮ็ดจังไดล่ะพากันเมื่อซะเด้อ
ผู้จัดการบ่เมื่อนำแล้วเด้อพี่ดิว
โอ้
ผู้จัดการสิอยู่เลี้ยงกบนำสร้างแล้ว
แม่นสิอยู่นี่ล่ะบัดนี้พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาเดี๋ยวเด้อพี่น้องผู้จัดการออกก่อนเด้อ
ค่ะคันผู้ใดสิเลี้ยงก็สนใจก็ลองเบิ่งเด้อค่ะลองเบิ่งแบบสร้างเพิ่นเฮาบ่ต้องใช้พื้นที่ใหญ่พื้นที่น้อยๆเฮาก็สามารถเฮ็ดได้ถ้าสำหรับเฮาว่าเฮาสิเลี้ยงไว้ถ้ากินนั่นนะจ้ะข้างบ้านหม้องใดมันอันพอกางแยงได้เฮาก็เฮ็ดสองร้อย สามร้อยจังซี้ก็กินได้อยู่ได้ยุคโควิดซุมื้อเฮานี่เลี้ยงไว้ถ้ากินก็คือโอเคนะคะ
อืมโควิดระบาดซ้ำใดย่างเข้าสวนก็มีของกิน
จ้ะ แม่นเข้าหัวเข้าสวนก็มีอาหารกินมีแหล่งอาหารกิน
บ่ได้ออกไปข้างนอก โอ
อยู่นี่เพิ่นมีหลายอย่างอยู่พุ่นผักคงผักขาบักฮุ่งเพิ่นก็บ่อึด
้ อยู่
ผักนางอ่างหญ้าเพิ่น
ค่ะ อยู่นี่ก็คือทำผสมผสานนำเนาะค่ะเนาะ
จ้ะมีทุกอย่างปลูกทุกอย่างมีทุกอย่างปลูกเพราะว่าเพิ่นเน้นว่าปลูกไว้ถ้ากินเจ้าของจ้ะคือคือป้ลูกไว้บ่ต้องเข้าตลาดนะจ้ะ
โอ ค่ะค่ะ
กะพงกะเพรามะเขืออีตงอีตูหัวสิงไคข่าบักฮุ่งเพิ่นก็ปลูกไว้เบิด
อืม
ค่ะผู้ใดสนใจก็มาลองเบิ่งลองเฮ็ดแบบน้อยๆนี่ล่ะเฮ็ดจากน้อยๆเบิ่งก่อนแรงเฮาก็ลองเบิ่งซะก่อนเฮ็ดจากน้อยไปหาหลายเริ่มต้นคือสร้างเพิ่นนี่ล่ะหาโต
ห้าโตเนาะค่ะเริ่มต้นเลย
จ้ะ เริ่มต้นที่ห้าตัวจ้ะ
ตอนนี้มีเป็นล้านโต
จ้ะ บ่ถึง <laughs> ถ้ารวมลูกอ๊อดแล้วก็คงจะประมาณนั่นแหละจ้ะ
โอ้ นั่นล่ะค่ะลูกออดรวมลูกออดเนาะค่ะประมาณล้านโตเลยเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ ขอแต่เราอย่าท้อเฮ็ดไปเรื่อยๆสักมื้อหนึ่งเราก็ประสบความสำเร็จจ้ะ
อืมสุดยอด
จ้ะ
อ่ะเอาพี่มื้อนี้ขอบคุณหลายๆค่ะที่พาไปกวนกบ <laughs> กวนกบเขาง่ายค่ะพี่น้องนะคะเปื่อนเปื่อนคือกันเนาะพี่น้อง
จ้ะ <laughs> เพื่อนคือ
แต่บ่เป็นหยังค่ะเปื่อนได้ล้างได้นะคะ
จ้ะ
เอาพี่เตี้ยครับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ